มันอยู่มันตลอดเอ๊ะ ปวดจอมปอมีมานั่งบุญนาที อืมบางนี่ที่สุขอาเจียงลายเอากลายเป็นดี อย่างนี้ก็ล่อ อันนี้ก็เดิน เขาจอมเขามากกระเด็นเลย
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อเงินไหลนองทองไหลมาเด้อครอบหน้าครอบหน้าอาเจียงครอบกล่ำเด้อ
อืม เออ เดี๋ยวพวกวังวัดเลย อ่า อย่าดูพวงวัด
ใส่วัดจ้าแล้วให้
ใส่วัดจ้า
กันเด็กวัดนะเนาะ
เด็กวัดแล้วเฮ้ยกับสังกะรีวัดเนี่ย
เด็กวัดแล้ว เลยน้องวันจีบนากะจีบัญชีเฮ้ยเนาะ หนัวเจียงหนัวเชิญกินหน้ากะจีน้องบัญชีมันไปตาโบไม้สืบสานตำนาน เรื่อยๆ
ดูป่อมั่ง
อืมสืบต่อมึงมองเอ้ยครูบาอาจารย์ก็เรียน ที่มองเคยสอนเคยมาที่ก็อันกันนาทีอันกันนะนาย มองเคยสอน
ค่ะ อันนี้ก็
เธอเตวิชาได้มาจงกับอันบุญ
ค่ะ
กูจะนับถือถือตาเยี่ยมเนี่ย อันมัวแจ้งเราขึ้นยากดนะ เอ๊ะมาแล้ว นะเอ๊ะเพียงหน้าหน้าเพียงนะ
ไอเอาเอาเอา
นะ ฮะ เพียงมอง
เน่
มองโดดดิ เออเอ๊ะหน้าเอ๊ะหน้า
ครับผมตอนนี้ก็เชือก
ได้ได้ ได้อะไรกัน
ต่อไปก็เป็นพลายบิลลี่
เอ็มเพียงไงเลยบ่ บางห้ามบ้า
ไอห้ามตีใจ
อ่า
อ่า อ่าค่ะนี่ก็พลายบิลลี่นะคะค่ะพลายบิลลี่ตัดงายาวเลยนะคะค่ะยาวเลยนะคะ
อ่าฮะมองจัวอะไรเลย อะไรเอามือเตะเด้อ อะไรเอามือเตะขันมือกับลาดลาดขนม
อ่า
อ่า
ให้อะไรอันมากี้เฮ้ย
อันนี้ก็ควานตะจงนะครับตัดงา
เออ
อ๋อ
ให้เองเลยนะครับพลายบิลลี่นะครับผม
เออ อะไรเลย
แหลมแหลมมากเลยนะครับผม
เอ๊ะเนาะสมมติ
เออ
เปลี่ยน
มันดุยไม่ได้ไปเลยเราเที่ยงมัน
อาจมีกัดเตือนห้าเน่าเนี่ย
ก็ไล่
อ๋อ
มันตั้มในยังในกับช้าง มันยกยกไปได้เนาะ
โปรเดลเวงก็เนี่ยโปรอันไหนเนาะ
นี่เราไว้ฮะ
อืม
ตัดยากนะคะตัดยากอยู่นะคะไม่เหมือนอ่าน้องอมทองนะคะ
โลไล่ดิ
เอ๊ะลึก
คุย
เอามือบังตลอดเลย
เตี้ย มาซอยนี้มันหยัง
อ๋อ อ๋อเออ
พลายบิลลี่นะคะเชือกนี้
หันมือแล้วก็
พลายบิลลี่นะครับผม
ปลักไว้ทำไมเด้อ
อ๋อ
เอออย่าอะไรบาเต้อย่าปลักเต้ อะไรมือเต้กันมือกับโจ นี่เนาะนั่น
คือ
ให้กับบิงแมนเลยให้ดึงมาคุย
คือลักย้อยก็ลอย
เออ เออ ยังไงไรไงกูเกียตาจังตอน
เออ แน่นอน
ไงเขากลับมาเจียมโบแนวตรงเชียงให้เขาบากลับกี่ก็ง่าย
เออบู เออ บู บูแต่น้องแอร์กิจูนึงเด้
พอเท่า เนี่ย เขาเยี่ยมบังเราไล่ลูกความไปวู้มาทำไมวักกัดไว้
เหนื่อยแล้วครับควานตะ
โบ
อ่าเปลี่ยนเป็นคุณ
จง
แต่น้องแอร์อากิจูนึงเด้
พ่อนะคะค่ะ ขอให้ตัดแค่มือเดียวนะคะไม่ให้ตัดสองข้างนะ
แต่ตุมปลาไม้จูถ่ายรูปโยเสีย
เออหา
คะค่ะถ้า
ขออนุญาตนะ
เหมือนก็เปลี่ยนกันนะคะ
เออ
อ้าว
ค่ะเปลี่ยนกันให้ความช้าง
อาคือ
นะคะ ก็
ไอ้ดาซอเนื้อดา
ที่ขอเรียนเชิญอยากให้เพื่อนๆได้เชิญ
ไอ้ดาชอเนื้อง่ายดา
ด้านในพื้นที่นี้
มานะคะ
เออบุญเสียเฮ้ย
อยากให้อ่าช่องเอฟ
เออทอทอที่ไอ้ไอ้กระเต้า
ซี นะคะที่เป็นพลาย ค่ะมาได้มามามาได้ตัดงานะคะ
คุยคุย เขาเอาปลงตาเนี่ย
เออเออ
อ่า เป็นบุญบารมีนะคะที่ได้ตัดงาช้างอ่าร่วมพิธีนะคะอ่าแต่ว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะก็เลยไม่มีใครว่าง
ห้าหมอคือเต่า ตีไว้เรื่อย เอาเอา
หนึ่งอัน
เอาปลุก
มานะคะค่ะก็ไม่เป็นไร
เออ
เอาเออ
นะคะชม รับชมทางคลิปไปก็แล้วกันเนาะค่ะ
ไล่อันสะอาดไล่อันโลไล่อันล็อกทำไมล็อกไว้ไว้พืชพืช
อืม ละอันสะอาดอาด
ล็อกอันปูน
อืม
แต่งรอแต่งรอ
เออไล่จีแล้วเนี่ย
ค่ะแต่งล้อให้เขานะคะ
อืม
โอ้จ้าว่าแต่เพิ่มปูนตอนนั้นก็โซ่ยันหนึ่งซอยหนึ่งทักเอ๊ะ
อืม ที่บ้านนาอันเป็นนักเนาะ
จีนานจะนะเราวันที่หนึ่งตลอดคือเพลงไงเฮ้ยลงวันที่หนึ่งมาเลย
น่าอาถูกจ้าหน่อยจุดตั้งแน่นึกไว้
แอร์นะท่านนะ เออ
รับแบบเสือถูกจ้าหน่อยในบุญ
เออ
จ้ะ
กลิ้งพืชหนึ่งถ่ายรูปอันนึงเนี่ยอันกลิ้งพืชคุณรูปกูเนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวใช่ใช่ใช่
นี่
เอ้ยบ้า
ใช่
ลงไปในนี่เลย
แอร์ที่เส้นเลย
จุดตั้งแน่มั่ง
ใส่ไปในนี้
เออลงไปเลย
เราครับเรื่องไงล่ะเออ
เดี๋ยวค่อยอันนั้น
ค่ะ
อ๋อ
ไปเรารับอีกอันหนึ่งแล้วค่อยเวลาเอาขึ้นมาก็ถ่ายรูปไปอีก
อืมพลายบิลลี่นะครับ
เสมอเส้นเลย
อืมสวยนะครับผม
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้างนะคะ
เฮ้บ่ฮะ
จ้าจ้า
นั่งลง
เอาลูก
เอออาจจะนั่ง
เอาละเฮาเอาหน่อยเฮา
เอา
อ๋อ
เอา เอา
เอา ฮะไอ้นี่ปุ๊
เส้น เอา
อ๋อ
แล้วแล้วเฮ้ย
อ่าเนาะอ่านุมักลอง
เก่ง
เอออันหนึ่งตัวอร่อย
จับ
ตัวหนึ่งตัว
ไม่อยู่
ลุ้นลุ้น
ด้วยกัน
ลุ้นนะครับผมลุ้นเสียวเหมือนกันครับ
เอา
<laughs> เสียว
ไปเขาตัดง่ายอยู่
เดี๋ยวบ่ล่ะ
เสียวเสียวให้เสียวล่ะ
เดี๋ยวบ่ล่ะ
ตรงอันเก็บดึงต่อตรงอันก็
อืม เท ไอ้คือไอ้คือเรื่องมา
คือว่าจะตาเลยแน่
แน่นอน
แต่กลิ้งลัดโดแบบแน่ตาตะ
พอดู นึกไอ้ต่อ
ไอ้
กวางขึ้น
นี่อะไรง่ายได้เนี่ย
เสียวเสียวเทระเจียง
เออว่ากำโด
เสียวฟันเสียวฟัน
เออ
เออ
เหมือนเราเสียวฟันอย่าง
เออ
เสียวฟัน
นี้นะครับ
แม่อมทองดูอมท้องนะคะอมทองยกขาสถิต
เอ ยเนาะ
อาจารย์แล้วนะคะอมทองโอ้ยอ้วนอ้วนเผลอไม่ได้เลยนะคะ
<laughs> โอ้ <laughs>
ค่ะเผลอไม่ได้เลยยกขาหลังสถิตอาอาจารย์แล้วนะคะ
อ่า
ค่ะอาจารย์ตัดงานนะคะเราก็ไปรับมาจากวัด สมานเนาะ
วัดสมาน
ค่ะ ค่ะวัด
อืม
อ่า
สมานอยู่จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานะคะค่ะเราก็ตีไปรับเขาตั้งแต่
อืม ว่างๆก็ไปเที่ยวหาได้นะครับ
ตี สี่ครึ่งนะคะค่ะตีสี่ครึ่งตีห้านะคะ
อ่า อยู่วัดสมาน
ค่ะอยู่วัดสมานนะคะตัดเสร็จแล้วนะคะทำพิธีเสร็จแล้ว
อาจารย์อาจารย์ในนามนามชื่ออาจารย์สูเนาะ
อาจารย์สูชัยค่ะในนามชื่อว่า
อ่าเออ
เล็ง
อาจารย์สูนะคะ
เรื่อย
นี่ครับ
แล้ว
สักก่อนเป็น
สืบ สืบ
อ๋อเป็นเป็นลูกของ
เป็นลูกของพ่อหมิว
พ่อ
ของ
อาจารย์
มิว
คุณพ่อมิวค่ะของ
หมิว
อ่า
อาจารย์มิวนะคะค่ะเป็นลูกของคุณพ่อมิวนะคะ
นี่แรง เออ
ค่ะคุณพ่อมิวสารงามนะคะ
สืบทอดมาจากคุณพ่อเนาะ
ใช่
สืบทอดมาจากคุณพ่อหมิวจ้า
อ่า อ่า
เออ
สืบทอดมาจากคุณพ่อมิว
เป็นอาจารย์ใหญ่
ครับ
นี่ก็นอกฮะ
เว้ย
เออ
อืมก่อนอาจารย์พูดเข้ามาอาจารย์พูด
ค่ะคุณพ่อมิวอาจารย์ใหญ่นะคะค่ะเป็นอาจารย์ใหญ่
เอ๊ะ
ค่ะ
งัดแซงแต่จุง
เออเสียแล้ว
ค่ะคุณพ่อ
กาเต้
เออกัดแซงเออ
ก็ เสียแล้วนะคะอ่า
เอ๋พิสุบึแล้ว ตาไอ้บ้าเลย
ไอ้บ้าดิ
คุณตาคุณตาโสก็ได้มา
ตาไฟเบี้ย สดา
สืบทอดต่อนะคะ
สดาสดา
ใส่ดะใส่ดะใส่ดะ
เอา
พอพอใส่
เอา
เต็ม
กว่าจะยาวขนาดนี้ก็หลายปีเหมือนกันนะครับผม อ่า แต่นี้ก็ แต่งใหม่นะครับ เดี๋ยวเขาจะโตจะอ้วนนะครับ ตัด ตัด ตัดแล้วเดี๋ยวจะอ้วนนะครับ
เออ
อ่า
เอา
จะ
ดันจ้า
ไปดันจาดิ
เอาเอา
ไปแล้วไปแล้ว
เอา
โอ้เจ๊แม่ทำจากแล้ว
ลอง
โอเคนะครับ
ก่อนห้ามเออ
โอเค
ดักเจอ
โอเค
ห้ามเรื่อยรักสี
สีสี
สีใบเลื่อย
เรื่อย
ใบเลื่อยสีแดงดิ
เออในรูปรอไว้ฮะ
อยากกินจุ
รู้ห้าม
ไอ้ละห้า
เอเอเอกับมิตรแล้ว
เอเอาเลือดออกไปเอา คอมมินต์
เราเออพี่ไอ้เจ้าไป
เทียนเทียน เทียนด้วยตั้นเด้อเทียน
เอา
เทียนทูเทียน
ดอกเอาไปถ่ายรูปดอกอะไรนี่ถ่ายรูปเป็นที่
เย้ปะ
เพราะว่าข้างหนึ่ง
โลโล
รูปถ่ายอะไรอีกโลอะไรนี่
อ่านี่นะคะพลาย
อ่าของของใครมา
ของพลายบิลลี่นะคะงาก็ยาวไม่เท่ากันนะคะข้างหนึ่งยาวมากนะคะอีกข้างหนึ่งก็ สั้นนะคะ
อ่าใส่น้ำเลย
ถ่ายแล้วมันก็อันนี้ไอ้เสื้อแล้วดะเสื้อแล้วแล้ว
อ๋อใส่
แล้วเออแล้วแล้ว
เอาเลยถ่ายรูปให้
เออถ่ายรูป
อ่า
เดี๋ยวเอาเทียน
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเจ้าของพลายบิลลี่นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผม
เราเดือขั้นเรือขั้น
เน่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 ดักขั้นเลยรอดแล้ว
เนาะ
หน้าพี่ให้
สัญญาณยุ่งมั้งหมอสลายยุ่งบ่
เออ
อ่าปะ
เย้
พอแล้ว
ไอ้บ่ที่ข้างเออไอ้บ่ในข้างเออบีบี
นิดเดียว
ซีเอ
นี่รูปรอเลยนะครับผม
โอ้โหทั้งกล่อง
โลแล้วโลก็เนี่ยกลางเลยพี่
อ่า
น้องกันแล้วมาน้องกันไหม
ไม่ปันเด้
ตอนมินิครับ
ฮะ
ปันเจนิกปันปนิก
ไม่ซอยตอนไม่ซอย
โอ้ ไปช่วย
ครับผม
ป่าพด
ครับผม
วุดกันกูเราไปกัน
รูปหล่อเลยนะครับพลายบิลลี่ตอนนี้ก็
ช่วยไปช่วย
ใบทองก็แซง
โอ้
ไม่
บัว
อันนี้
ช่วงช่วงนี้ยอมแพ้ครับ
ไอ้เหี้ย
จากวันทน เออ ใจสุก
จัดหนักไปเลยนะครับ
จำน้องฮะแต่จริงอ่ะโต๊ะที่จ้าแต่เจียนที่
งางาฝั่งหนึ่งลงฝั่งหนึ่งขึ้น
เออครูบาอาจารย์เลย อะไรโอ้ยเนี่ย
แต่นี่ข้างหน้ามาคุณจัน
จ้า
ลงนี้ ว่า
นี่นี่นี่ลุง งาทางต่ำงาทางแปะเจ้ามุจวานามะเจียงเนาะ
เอ้ยมาจีจีเบิ้ง
เออตอนนี้ก็ผูกผูกแขนนะครับผม ผูกแขนก็ผูก
ไอมงจำ
ฝัน อืม
อย่าบออย่าเอามาถือ
เออ ให้คำให้คูณเด้อนะครับให้อยู่ดีมีแห้ง เลี้ยงง่ายๆโตวันโตไวโตไว อ่า ครับ
นี่อย่าว่าเลยนี่
ค่ะให้อาจารย์มาผูก อ่ารับขวัญนะคะรับขวัญพลายบิลลี่ก่อนนะคะ
ไอ้
เยาวล่ะโดย
อีหยังเฮ็ดหยัง
อืม
บอจะเอาขยะนั่นวางวางทับก่อน
อ๋อ
บ่ซั่นเก็บมันไปกัน
จะเอาผงผีวางทับก่อน เอ
อี
อวางทับแก้วไว้ก่อนไหม
เอออันนี้เด้อเนี่ย บูเด้อเนี่ยตัว
โอ้
เออ ขับรถก็ต่ออะไรดิ
สัตว์นักโตหรอบ่
เราตัดนะบัวดิ
อ่า
เดือดเพีย
บิลลี่แบงสอง
ไอ้สัตว์หัวนะสแตน
ดาเลยทาง อ๋อ
เอออาบิก็ไปห้าโล เนี่ยเลยเนาะให้จิสันเลยบอก
เดี๋ยวอันนั้นสันเนาะ
อืม
โอเคครับผมต่อ อ่าสวัสดี ต่อไปนะครับก็ไอคุณ
สวัสดีค่ะ อันนี้ของ
คุณแม่
คุณแม่นะคะ อันนี้จาก เอฟ ซี นะคะค่ะ อันนี้ห้าร้อยคะแนนนะคะ ของคุณแม่ชนิดาพรนะคะ ชนิดาพร
อ๋อ
สุริยะการนนท์นะคะฝากมารับขวัญนะคะค่ะ
ครับผัก ผูก พายบิลลี่
ให้พายบิลลี่นะคะห้าร้อยคะแนนนะคะ
ครับ
อ๋อ
แม่ควานก็เป็นตัวแทนของคุณแม่ชนิดาพรนะคะ
จ้างางา
มาผูกให้กับพลายบิลลี่นะคะ อ่า
อยู่สั้นอยู่เดี๋ยวสั้น
อ่าเสร็จแล้วค่ะค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งร้อยคะแนนนะคะหนึ่งร้อยเออหนึ่งพัน
อีกหนึ่ง หนึ่งพันคะแนนนะ
<laughs> ค่ะหนึ่งพันคะแนนนะคะ
ก็
จากคุณแม่
สมสมพิษ
สมพิษผาสุกนะคะค่ะ
ครับ
คุณแม่สมพิษผาสุกนะคะหนึ่งพันคะแนนนะคะ ให้กับพลายบิลลี่นะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวนะพลายบิลลี่ใจเย็นๆนะคะ ค่ะ คุณแม่เป็นตัวอ่าแม่ควานเป็นตัวแทนให้กับคุณแม่
ครับ
ปลา
สม
ขอ
ปลาจูปัดเด้อเสียปลาหนู
พิษนะคะค่ะคุณแม่สมพิษนะคะ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
คุณแม่สมพิษ ใช่ ค่ะก็แม่แม่
ขอให้คน
ไอสแตนเลย
ควานนะคะ เป็นอ่าเป็นตัวแทนนะคะ ค่ะ ก็ขออวยพรให้กับคุณแม่ ชนิดาพรนะคะ แล้วก็คุณแม่สมพิษนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะค่ะที่สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังสมปรารถนานะคะ ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอให้ธุรกิจของคุณแม่นะคะค่ะอาจเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับครับ อ่าต่อไปนะครับ ต่อไปก็น้องออมทองนะครับ อ่า อ่า
จ้า
อ้าว
ปั๊บปั๊บ
ปากเยี่ยม
ปั๊บไปต้นโดเรื่องมั่งปั๊บไปต้นโด
ก็
อ่าจิตรกล้อง
เซ็ตขวากันเลย
อ้าว ปั๊บก็ดอล
อันนี้น้องออมทองนะคะค่ะน้องออมทองเด็กอ้วนของเรานะคะอ้วนของเรานะคะ
เอ๊ะ เอาละ เอ๊ะ
อ่าให้อาจารย์มา
นี่นี่ เออ
ผูกรับขวัญให้นะคะค่ะเสริมหล่อให้แล้วนะคะขอให้คำคำคูณคูณนะคะเลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆนะออมทอง
เออ ตีเนาะพอเลย นะ
อ่า
เอ๊ะตีเนาะเอ๊ะ
ก็ก็ด้วยหมอ
เฮ้ย
<laughs> จะตามจะตามอาจารย์ตลอดเลยออมทองของเรา ค่ะ เด็กดีเด็กดีนะลูกชายค่ะ อย่าดื้ออย่าซนนะคะค่ะคำคูณคำคูณเลี้ยงง่ายๆนะคะตัดง่ายมากเลยนะคะ
ตัดง่ายมากเลยครับผม แต่เล่นเวลาตอนเล่นงาไม่เหมือนแบบนี้เลยครับ
ดูสิคะ <laughs> เน่ดูดิ
เฮ้ย
เออ
เอ๊ะ
เฮ้ย มาเลยเฮ้ยจะมาเริ่มต่อยไอ้สตางค์ด้วยกี่
อ่าอันนี้ก็คุณพ่อนะคะค่ะคุณพ่อของแม่ควานนะคะ
ดูเลย
นี่ตีเนาะ ทำคูณเออเนี่ยคูณเอาไว้ คือสมบูรณ์คือสมบัติเงียบเงี้ย ชาววัดเงียบคูณคูณไป
พอแล้วเดี๋ยวแล้ว
แล้วก็รอนตอนเลยนอนนี่
ไอ้ปออาจุนบอกว่า
เนาะ เฮ้ย
อืม
เอา
เออ
เอ๊ะ
เนี่ยเนี่ยอยากกินตัวนึงไหม
เอ๊ะเนาะ
ไก่ตาลูกเราเดินไก่ปอตางเดินมือไก่
เออทำคูณเออเออ
ขอให้เป็นถุงเงินถุงทองดังชื่อช้างค่ะ
ตั้งตั้งทุกแซงด้วยกี่ อาเจียงจ้าน่ะ
เออต่อด่วนเลยต่อด่วน
เจียงให้จ้าคงไงได้เจียงให้
ค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะไปอ่าผูกรับขวัญนะคะค่ะ ต่อคะแนนนะคะจากคุณแม่สมพิษนะคะสมพิษผาสุขนะคะ
ได้
แล้วก็คุณแม่ชนีดาพรสุริยาการนนท์นะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้นะคะ รับขวัญน้องออมทองกับพลายบิลลี่นะคะค่ะ ของคุณแม่ชนีดาพรนะคะหนึ่งพันคะแนนนะคะ ให้กับน้องออมทองนะคะ แล้วก็คุณแม่สมพิษนะคะ อีกหนึ่งพันคะแนนนะคะ
อืม
อ่าบอกลองนี้นะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะหนึ่งพันคะแนนนะคะ จากคุณแม่ชนีดาพรสุริยาการนนท์นะคะค่ะ มารับขวัญให้กับน้องออมทองนะคะหนึ่งพันคะแนนนะคะอ่าตัดงาเสริมหล่อให้แล้วนะคะ ก็ขอให้อ่ามีความสุขมากๆนะคะ เลี้ยงง่ายๆนะคะ โตเร็วๆนะคะคำคำคุณครูนะคะ อ่า อันนี้อีกหนึ่งพันคะแนนนะคะค่ะ จากคุณแม่สมพิษขาสุขนะคะค่ะ มารับขวัญให้กับน้องออมทองนะคะ ออมทองดูออมทอง
จุ่มแล้วนอนในเกิดเรา
อ่าค่ะ
เอฟซีปัดกันโน่เฮ้ย
ค่ะก็ขอให้คุณแม่สมพิษผาสุขนะคะ แล้วก็คุณแม่ชนีดาพรสุริยาการนนท์นะคะ มีความสุขมากๆนะคะค่ะอ่าเงินไหลนองกองไหลมานะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นดังสมปรารถนานะคะ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ค่ะ ค่ะคุณค่ะคุณพระคุ้มครองนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับผม
ขอบคุณคำคุณครูนะ ตู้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 
ปะ
ออมทอง เอ้ยเอา เอา
อ่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขอตังค์นะ
อ่าก็สำหรับ คลิป
ดูอะไรไปนู่นแล้วอ่ะตัวดู
นี้นะครับ ขอ จบ
นะครับให้ใหญ่นะครับ
โอเค
อ่าขอให้คำให้ครูนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนคอมเมนต์นะครับผมอ่าขอให้โตวันโตคืนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับอาควานหมีครับเป็นยังไงบ้างครับผมโอเคครับช้างสีโดเลยเนาะ
ครับผม
<laughs> ครับโอเคควานหมีชอบช้างสีโดนะครับผมก็เลยตัดงาออกหน่อยโอเค ไม่ชอบช้างงายาวบ่
ครับผม
เออชอบช้าง งาสั้นเนาะ
งาสั้น
อ่าเลี้ยงง่ายบ่
เลี้ยงง่ายครับผม
ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ